โชคละไม podcast ขอเสนอ คลิปนี้มีประโยชน์ อยากลืม ความลับในอดีต ทุกคนฟังถ้าคุณมีความลับในอดีต คนทุกคนล้วนมีความลับ ล้วนมีความหลัง ความลับนั้นมันอยู่ที่ความหลัง มันอยู่ในความทรงจำของเรานี่แหละ แต่เรารู้เพียงคนเดียว นอกนั้นไม่มีใครรู้ โดยเฉพาะคนใกล้ตัว โดยสำคัญก็คือคนรักนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนกัน ผัวกัน เมียกัน สามีภรรยากัน อะไรก็ตามนะครับผม แล้วแต่ภาษาที่จะใช้ แต่คนทุกคนนั้นผมเชื่อว่ามีความลับที่เป็นความหลังอยู่ในใจ ความลับที่เป็นความหลังเนี่ย มันสำคัญยังไง มันสำคัญสิครับ คือมันไม่สามารถที่จะบอกใครได้เลย มันไม่สามารถที่จะให้ใครมารับรู้ มาล่วงรู้ถึงความลับความหลังอันนี้ได้ มันสำคัญถึงขนาดต้องฆ่าต้องแกล้งกันนะครับ บางครั้ง มันบอกไม่ได้จริงๆ คนบางคนนะครับ อ่า ขออนุญาตนะครับ ไม่ใช่เรื่องลามกนะครับ เคยมีเรื่องเซ็กกับคนที่เป็นเพื่อนของสามีตัวเอง หรือว่าเพื่อนของผัวตัวเองนะครับ สัมพันธ์ลึกซึ้งกันอยู่หลายปีดีดับ โดยที่สามีของตัวเองนี่ไม่รู้ เหตุที่ไม่รู้น่ะ ไม่ใช่ว่าเธอเป็นคนผิดนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะมารู้จักกับสามีนั้นน่ะ รู้จักกับเพื่อนของสามีมาก่อน ก็คือคนที่เคยมีอะไรอะไรกันนี่แหละ แล้วต่อมาความสัมพันธ์กับเพื่อนของสามีน่ะมันห่างเหินกันไป โดยที่เธอนี่ก็ไม่ได้รู้จักกับสามีนะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้รู้จักกัน ไม่ใช่ความผิดของเธอแต่ประการใด เธอไม่ใช่นางทองวันหรือนางวันทองแต่ใดประการนะครับ ไม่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  เธอไม่ผิด ทีนี้ความห่างเหินต่างคนก็ต่างไปทำมาหากินนั่นนี่นู่น ผ่านไปมา สี่ห้า ปี มารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้นะครับ เขาก็มารู้จักกับเธอ พอมารู้จักกันแล้ว คบกันไปได้ประมาณเกือบครึ่งปีนะครับ จนมีอะไรกันลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ทางเพศนั่นแหละนะครับ มีอะไรกันลึกซึ้งที่เกิดจากความรักนะครับ รักถึงขั้นจะต้องสู่ขอมั่นหมาย แต่งงานแต่งการเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน แล้วในที่สุดนะครับ งานแต่งงานก็มาถึง ตกกระจายนะครับคนที่โผล่เข้ามาร่วมงานคนหนึ่งนั่นก็คือเพื่อนของ ว่าที่สามีตัวเองนี่แหละครับ คนคนนั้นก็คือ แฟนเก่าของเธอนั่นเอง ซึ่งต่างคนก็ต่างมาเจอกันโดยบังเอิญโดยไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย ผู้ชายคนนี้ที่เคยมีอะไรกับเธอน่ะเขาเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนกับ สามีตัวเองหรือว่าว่าที่ของสามีที่กำลังจะแต่งงานนี่แหละครับ แต่ทุกคนก็ต่างเก็บความลับไว้ นะครับส่วนเธอเองเนี่ย ก็นั่นคืออดีตของคนรัก ก็ไม่ได้พูดหรือว่าแพร่งพรายให้ใครรู้ส่วน อดีตคนรักเพื่อนของสามีนะเขาก็ลูกผู้ชายพอตัวเขาก็ไม่เคยพูดก้าวล่วงเรื่องนี้เพื่อให้ฝ่ายผู้หญิงนี้เสียหายแต่ประการใดนะครับ ต่อมาก็คบกันมาเรื่อยๆกับสามีจนกระทั่งแต่งงานมีลูกมีเต้านะครับ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเพื่อนของสามีนะมันก็เป็นแค่อดีตฝังอยู่ในใจโดยที่ไม่มีใครรู้มาก่อนเลย สามีเธอเองก็ไม่มีทางรู้จนกระทั่งมีลูกด้วยกันถึงสองคนนะครับลูกเรียนมัธยมแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่า เพื่อนของสามีนะกับผู้หญิงคนนี้นะเขาเคยรักกันเคยมีอะไรกันมาก่อน นี่ เรื่องอย่างนี้มันก็เคยมีอยู่กับหลายๆคู่รักหลายๆคนนะครับ คือที่ผมจะพูดในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นความลับที่เป็นความหลัง ที่คิดแล้วยิ้มความลับความหลังในอดีตที่คิดแล้วยิ้มนะครับไม่ใช่ว่าก่อเกิดเป็นปัญหาตัวที่สามตัวที่ห้าตัวที่แปดอะไรต่างๆนี้อันนี้ไม่มีอันนี้เราไม่ได้ ก้าวล้วงถึงนะครับอันนี้เราบอกแค่ว่ามันเป็นความลับในอดีต เพียงฝังอยู่ในใจเท่านั้นอยู่ในความทรงจำที่ดีอยู่ในความตราตรึงที่ดี ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแผกหรือว่านอกอกนอกใจกันอะไรต่างๆมีถ่านไฟเก่าถ่านไฟใหม่ถ่านไฟเขียวถ่านไฟบดอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีนะครับไม่มีต่างคนก็เลิกลากันไปด้วยความเข้าใจอันดีนะครับ บางคนสามีก็มารู้ทีหลังว่าสองคนนี้เคยรักกันแต่นั่นก็คืออดีตพอเขารู้แล้วอาจจะเกิดปัญหาระหองระแหงกันตามมาก็ก็ก็มีได้หลายๆคู่รักนะครับอันนี้ก็เคยมีนะครับแต่บางคู่รักนี่เขาก็เก็บเรื่องราวเหล่านี้ที่ไม่ดีเนี่ยถมเอาไว้ในดินฝังเอาไว้ในดินโดยไม่ผุดไม่โผล่ไม่พูดไม่ก้าวล่วงไม่กล่าวถึงแต่ประการใด ต่างคนต่างก็เฉยไปเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับว่าไม่เคยรู้จักกันไม่เคยรักกันมาก่อนเลยในชาตินี้นะครับ แล้วทุกอย่างก็อยู่ในความทรงจำที่ดีของเขาของเธอและก็ ของครอบครัวนั้นคบกันไปได้อย่างสมานฉันท์ในที่สุดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าความลับ ความหลังที่เรา ไม่ได้แพร่งพรายให้ใครรู้ และก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะยังไงมันก็แค่อดีต มันก็คืออดีต ซึ่งอดีตมันก็คือสิ่งที่ตายไปแล้วจากชีวิตนะครับผม อันนี้แหละ หลายๆคู่รักถ้าหากว่าใครเคยมีอดีตอย่างนี้ ก็จงฝังมันเอาไว้ในดิน ลืมมันให้หมดไปจากความทรงจำให้ได้ ขอขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกครอบครัวทุกคนรักมีความสุขโดยทั่วหน้า ขอบคุณที่รับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ